รองแม่ทัพภาคที่ สาม ค่ะ ตรวจเยี่ยมการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออภัยค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลตรีประสานแสงสิริรักษ์ รองแม่ทัพภาคที่ สาม ลงพื้นที่ไปติดตามและตรวจเยี่ยม การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีชายไทยตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกทหาร และชายไทยอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี ที่เคยผ่านการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ไม่ถูกเข้าประจำการ ทยอยเดินทางมานะคะ นำเอกสารหลักฐานประจำตัว มายื่นให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบก่อนเข้ารับการตรวจวัดขนาดร่างกาย และตรวจโรคทางการแพทย์ ท่ามกลางบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องที่มาคอยให้กำลังใจค่ะ รองแม่ทัพภาคที่ สาม ได้เข้าไปพูดคุยและสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองของผู้สมัครทหารออนไลน์ รวมถึงแนวทางในการเข้ารับราชการต่อ เพื่อต่อยอดเป็นทหารอาชีพต่อไปค่ะ